อย่าอยู่หลังคือ อะไร เอาสั่ง สั่งแล้วเนาะอยากลองเนาะ จะยิงจะ วาย อย่าเด้อ เอาผู้ใด อีตาดีมากจะสิ เอา
คุณยายดงนะคะเหมามาหนึ่งรอบพร้อมกับอสมหมู่ที่สิบห้าเหมามาทั้งหมดสามรอบนะคะพร้อมกับ ชาโคสวนย่านะคะเหมามาอีกหนึ่งรอบนะคะ พร้อมกับอสมหมู่ห้าบ้านขุนภูมินะคะเหมามาทั้งหมดอีกหนึ่งรอบนะคะ
ลำซิ่งเมียตาลิงหมู่สิบสี่นะคะเหมามาสองรอบนะคะ
เดี๋ยวช่วงนี้เราขออนุญาตจัดสักสองผลงานเพลง เป็นเป็นสามผลงานเพลงกันเลยกันนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ฟอร์ก่อนนะคะในช่วงที่เคลียร์ฟอร์ขอจัดหนึ่งผลงานเพลงช้าๆนะคะหลังจากนั้นจะเป็นสองผลงานเพลงเร็วนะคะเนาะช่วงนี้เป็นสิบห้าบาทรวบนะคะเป็นสามผลงานเพลงให้บุญน้ำ
ยอมลงจากเวทีขออนุญาตหน่อยนะครับ ใจเย็นครับวันนี้เราถึงหกทุ่มนะครับ เวลาถึงหกทุ่มนะครับ เวลาจะอีกยาวไกล ท่านเคลียร์ไม่เสร็จเราก็ไม่เปิดปอนะครับท่านเคลียร์ไม่เสร็จเราไม่เปิดปอ
ท่านรองนายกปวดขาไหมคะ ไม่ปวดนะคะไม่ปวดแสดงว่ายังหนุ่มอยู่ยังเตะปี๊บดังอยู่เลย
สปดูแลนะครับดูแลเวทีด้วยนะครับสปดูแลเวทีด้วย ครับขอบคุณครับท่าน
สามผลงานเพลงนะคะในรอบให้บุญนำพาขับกล่อมโดยคุณสุนารีนะคะผลงานเพลงแรกผลงานเพลงที่สองสาวแหล่บ้านนาพร้อมกับพี่น้องอสมอสมหมู่ที่สิบห้านะคะมักวาวฟังลำ
มักวาวฟังลำ
แมนโอเคค่ะอสมหมู่สิบห้ามักวาวฟังลำสามผลงานเพลงผลงานเพลงช้าๆก่อนก็ได้ค่ะ
มากี โอ้สาวแหล่บ้านนา เจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญ พร้อมเต่งมีอายขอฝากเป็นจันหรือที่ว่ายากจน คนบ่ มี อายจะหาเงินทองมาขอแต่งถ้าดอกเป็นไงออกจะไปขอ ให้น้องคนดีตั้งแต่รอน้องจะรอวัน วัน
กินข้าวกับยำจากลูกล้อลองคนตอนแด่บ่ตอแล้วบ่ โอ้ตัวมัวแต่หน้าไปที่เกิดเห็นนั่งเมาไอ้หลังฟังลำฟังเรียบเรียบร้อยต่างกันกับเขา มามาฟังลำเป็นเดินตั้งลังนี่แหละใจเลิงและเคยบอกเคยแอนใจเต้นหน้าลางแขนก็อ่อนพอนอยู่ทางทางคุณแม่ทางบ้านสตาร์แรกคนบันดาลมาเบาฟังลำให้ชวนไปน้ำแน่ลอยยิ้มบานไอ้อย่าเฝ้ารำพันพอละได้บอติดต่อเปิดมาแล้วพี่เองแค่พอสิได้บอขอถามสามคำสิได้บอขอถามสามคำมามาฟังลำเด้อ
ขายลอตเตอรี่เต้นไปนำบ่
รอบต่อไปเป็นรอบของมาดามจากเยอรมันเหมามาทั้งหมดสองรอบคุณยายแพงหนึ่งรอบนะคะอสมหมู่ห้าบ้านขุนภูมิเหมามาทั้งหมด สองรอบนะคะพร้อมกับอสมหมู่ที่สามอีกสองรอบนะคะพร้อมกับบริษัท ซี แอนด์ พี เหมามาทั้งหมดห้ารอบหนึ่งผลงานเพลงนะคะพร้อมกับคุณยายเพลงเหมามาทั้งหมดหนึ่งรอบ
เนี่ยครับ เนี่ย